นะครับ ผมนายการ์เดียนนะครับ กลับมาอีกแล้วกับเกม Killing Floor เดี๋ยวกูปิดเพลงก่อนดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นี่ โอเค เบาเสียงนิดนึงฮะ โอเค โอเคนะครับผม ซึ่งผมว่าวันนี้จะเล่น Killing Floor 2 นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเริ่มเล่นได้ 3 วันนะฮะ สนุกดีเกมนี้ เอาเป็น map อะไรดีเอ่ย เอาโพสแล้วกันนะฮะ ลองเวฟ แล้วก็ hard แล้วกัน <laughs> เฮียเล่นโหมด Survival 7 wave นะครับ โอเคนะตัดไปตอนเข้าเกมกันเลย ก็มาในเกมแล้วนะฮะตอนนี้ ซึ่งเปิดเพลงก่อนแต่มันไม่มัน โอเค เปิดแค่นี้พอนะ คอไปผมจะได้เป็นคลาส Gunslinger นะ เป็นปืนพกคู่ของเรา สุดเท่สุดเท่ โอเค งอเท่ไหม Gunslinger นะครับเรื่อง10
You are here to clean out Zeds.
โอ้สวัสดีเพื่อน
And here come your first targets. Eyes open.
โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโอ้ยโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ เอาพี่อ้วน หัวแตก Gunslinger มันเป็นตัวที่แบบเอาไว้ทะลวงตัวใหญ่ๆนะฮะ
You dented their numbers, but there are plenty left.
ว่าปืนมันแรง แรงใกล้ๆกับ Sharpshooter นะครับ
Finally a chance!
เยอะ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  แล้วก็ยิง headshot ได้ถึงสุด5ตัวนะฮะ แปะ กดคลิกเมาส์กลางเพื่อเปลี่ยนไปเล็งศูนย์อีกศูนย์หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวเรา ฆ่าทิ้งให้หมดเลย
My blood is up.
ยิงยาก โอเค
That was the last one. Get to the indicated pod for resupply.
เดี๋ยวไปวิ่ง อะไรวะใครมาทักอะไรมาวะเนี่ย ถ้ามันไปเราเล่นต่อไป โอเคนะครับที่ซื้อของคืออย่างนี้
Makes me miss Val d'Isere.
ซื้อกระสุนซื้อเกราะครับแล้วก็
We're almost out of time.
เราจะเก็บตังค์ซื้อ
Make your choices.
จุดดูโอจุด500นะฮะ โอเคครับมาต่อ โอเคมา ครับรอ สคริปต์แม่งเลย
Pod's closed. Go make a difference.
ปึ๊บปึ๊บหมุนหมุนโชว์ควงปืนโชว์ ควงมีดด้วยลำดาบลำดาบ เสียงเหมือนใครมันอยู่ข้างล่าง โอ้ดีเพื่อน โอ้ อืม อืม อุ้ย โอเค ปืนฟรีอะปืนฟรี แปะแปะแปะ
That's how it's done.
โหมหัวอย่างนี้เลยโคตรโกง ใครมันจับวะ จับหาแป้ไง โอ้โหติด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 เยอะเยอะ คิว เอาติด กู
Bullseye.
โอเค
Shit! My blood is up.
แปะแปะแปะ
Perfect. Pod is open again.
โอเค กูไกลนะ
Let's get you restocked.
ได้ปืนของคอมมานโดมานะฮะ ซึ่งไม่ต้องใช้ <laughs> ใช้ปืนพกคู่ดีกว่านะครับประมาณนั้น ปึ๊บขาย
What I wouldn't give for a slope and some decent skis.
เติม กระสุนครับเราเล่นยาว ถ้าเราเล่นยาวปืนดังจะได้น้อยนะครับวัน นั้น
More Zeds on the way.
โอเค ฉีก
Start to wrap things up, as they say.
500เราต้องเก็บให้ได้1,500ประมาณนั้นนะ อึบต่อยต่อยต่อย เนี่ยสคริปต์ โอเค
Break time's over.
เคลียร์ไป
Get back to work. More Zeds inbound.
trader นะ trader เอาพี่อ้วน พี่อ้วน หัวแตกไป เป๊ะแปะ แปะ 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 หมด
Game time!
หมด ปึ๊บ ปึ๊บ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  ไม่จบ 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 โอ้ยใจเย็นใจเย็น
There we go.
ใครยิงไฟมาตะกี้เนี่ย
Bloody hell!
มาดิ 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 มาดิ
Get it!
เยอะเลย วิ่งมาทำไม
Shit!
เยอะ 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 จะจับทำไมเนี่ย
Shit! I'm a crack shot!
โอเค ตาย
Enjoy!
เกลียดมึง โอเคนะเกลียดมึง มึงด้วย ไป
It's nearly down! Pile on the pressure!
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Direct hit! Pour it on! Buggering reloading!
เราต้องไปเทเดอร์นะครับ ปล่อยให้มันยิงเพื่อนมันเองดีกว่า สบายกว่า ไม่ตายเนาะ ไม่ตายอ่ะ ไม่ตาย ไม่ตาย
Bye-bye, bastard!
บาด อุบาทมาก อะไร ลำดาบ ลำดาบ อ๋อ ไปครับ ฆ่าแม่งเลย เล็ง เล็ง ถ้าได้จุด500เมื่อไหร่นะมึง
Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up.
โอเคไป
You're staying in one piece. That's great.
One piece.
Keep it up.
โอ้
Buy more ammo.
แต่รอบนี้ได้เยอะนะฮะ
You're running low.
เออซื้อแค่นี้แหละ สคริปต์ โอเคมาต่อ
Time's up.
มา
Go kill some Zeds.
ไป เราต้องไปตรงโน้นนะครับ เสียงอะไรตรงนี้ มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้วเหรอ รู้ไหมเขาเกลียดแมงมุมขนาดไหนเนี่ย เกมนี้แมงมุมน่าเหี้ยสุด
Bang on target.
มันไม่ใช่แมงมุม มันคือคนที่ผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์เหรอ โอเค ใครมันอะไรนักหนาใน Discord วะเนี่ยฮัลโหล วิ่งเป็นตรงจิงโจ้เลยมึง
Direct hit! Pour it on!
เสียงอะไร
Way more where that came from!
ไอ้เชี่ยโอ้ย จับทำไมหน้าเหี้ยหน้าก็เหี้ยอยู่แล้วมึง Gunslinger level up อุ้ยน่ารำคาญ
Tear you a new one!
ไม่โดนนี่ปะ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 
Good.
เฮ้ยมีเสียงบางอย่าง ได้ยินเสียงบางอย่างครับผม รู้สึกเหมือนพี่เลื่อยมา
Keep it up.
พี่เลื่อย
Done. I can reopen the trader pod.
อย่ามานะ ครับกลัว รู้สึกได้ยินเสียงพี่เลื่อยเมื่อกี้นี้ โอ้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 เหมือนเห็นตัวอะไรบางอย่าง เหมือนเห็นตัวอะไรบางอย่างครับ
Bang on target.
ผมเหมือนเห็นตัวอะไรบางอย่างยิงตายสักที มึงด้วย มึงควรตายนะจ๊ะอีอี มาทำไมพี่เลื่อยอย่ามา เกลียดมึงอย่ามา อย่าวิ่งมาพี่เลื่อย
Watch out, Zed's just close.
อย่าวิ่งมาเออปึ๊บ
Perfect. Pod is open again.
พี่กู เกลียดมึงพี่เลื่อยโอเค
Let's get you restocked.
จะมาหากูกูกลัว
Taking down a Scrake comes naturally to you.
<laughs> อะไรวะเนี่ยเล่นอะไรมาแล้วฮะจุด500โอเคนะครับมีแค่นี้ก็พอแล้วจุด500กระบอก2กระบอกก็พอ แปะ <laughs> เคียบ
Makes me miss Val d'Isere.
อยู่ตรงนี้ก็ปลอดภัยนะเพราะมันมีทางเดียวใช่ไหม ตรงนี้เป็นลานจอดฮอนะเราอาจจะมาสุ่มเกิดตรงนี้ได้ประมาณนั้น คิด เงียบไป
More Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
เริ่ม มาเยอะเริ่มมาเยอะเริ่มน่ากลัว เตะโอ้พี่เลื่อยมาก่อนเลยโอ้วินเชสเตอร์ฟรีครับผม
Way more where that came from.
ไปเก็บ Charge Trooper เลย
Eyes on a strike!
โอ้สวัสดีเพื่อน สวัสดีพี่เลื่อย จุด500สักหน่อยไหม จุดห้าผมมีจุด500ผมก็ไม่กลัวคุณแล้วนะ มึง ด้วย
Tear you a new one!
easy ครับผม จุด500มันแรงมากอะคือแบบตั้งเดียวทุกตัวแม่งตายห่าหมดเลย ยกเว้นในเฟสพาวอะนะ
Got the bloody freak!
อันนั้นมันหลายรอบอยู่แล้ว
Finally, a chance to cut loose!
เนี่ยนัดเดียวก็พอ ฮะตัวอะไรเลย แปะ แปะ อ๋อวิอ้วน
Hostile present, but cloaked!
โคกมาวะ โอ้โอ้รวมกันแล้วเนี่ย โอ้น่าเล่นอยู่
Excellent. That's nearly all of them.
โอเค เหลือ5ตัว ผม
Watch it, Siren!
ไปเลยไหมก็ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ อย่าเพิ่งมากันกูกลัวกูกลัวขอโทษกูขอโทษ เฮ้ยใจเย็นๆพี่
Hostile's not happy!
Bon. Come see me.
โอ้โห เฮียตะกี้แม่ง
The pod's safely open. Nicely done.
<laughs> อย่างหลอนในไอ้ Quarter Pound นะตะกี้นี้
What I wouldn't give for a slope and some decent skis.
กอง บังอย่างนั้นแล้ว Quarter Pound แน่นอน โอเคนะเราก็ยังไม่ซื้อปืนอื่นนะครับเราดองมาซื้อของดีๆนะครับ เนี่ยของดีๆก็อย่างเช่นAA12 ไม่ใช่ เนี่ยของดีๆอย่างเช่น RPG RPG <laughs> นะครับ RPG แต่จริงๆครับเราเก็บ1,500อัพดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้เหี้ยนี่มัน บางตัวมันยิงไม่ตายไงเราต้องอัพก่อนประมาณนั้นนะครับ
Time's up. Go kill some Zeds.
ไปครับไป โอ้เกือบ final แล้วนี่หว่า โอเคไปนะครับ อ๋อรู้แล้วตรงไหน ทำไมต้องตรงนี้วะฮัลโหลเล่น
Enemies with us!
หัวแตกกลางอากาศ ตรงนี้เลยนะฮะ พวกกระสุนฟรี มาอีกมาอีกเหรอยังจะมาอีกเหรอ รอแค่นี้ ปึ๊บปึ๊บ มาทำไมกันเยอะแยะวะฮัลโหล ใจเย็นๆเฟสพาวมาละ ติดมุมติดมุม โอ้ยเฟสพาวสองตัวโอ้ยสาม ปลาหนึ่ง กระสุน
Tear you a new one!
ปึ๊บหนีปั๊ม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  ปั๊ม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 โอเค
Incoming!
เฮ้ยคอเตอร์พาว เฟสหรือคอเตอร์ไม่แน่ใจนะฮะเพราะตัวมันเท่าๆกันอะ อ๋อ AI
Shit!
มันยิงทะลุมาเลยเหรอเดี๋ยว จะโหดกันไปละ
Damn it!
เฮ้ยไอ้เหี้ยอ้วน อึ๊บอึ๊บเฮ้ย รอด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 
I can't see!
Hello bitch Hello bitch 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 ทำอะไรตะกี้เนี่ย เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
That's how it's done.
เอาวะละเอาวะล่ะเอาวะล่ะ
Pod is open again.
โอเค อัพได้แล้วครับ
Let's get you restocked.
มันใกล้แล้วไงมันใกล้เวฟสุดท้ายแล้วก็อัพได้แล้ว
You really shredded that flesh pound back there. Impressive.
อุ้ยซื้อกล่องไม่พอ จะรีบไปไหนแล้วหรอยัง reload ไม่เสร็จเลย ใช่ไหม ไปไป โอ้
Makes me miss Valdez.
มาลำดาบกันหน่อยมา
Protect the area.
ไหนวะ ไม่ช่างแม่งมัน เดี๋ยวเราขึ้นบนก่อนนะ ทำไมค่าได้440เลยนะโอเค ใครยืนในวงง่ายจะตาย หรือเปล่า เห็นนะ
Bang on target.
อ๋อพี่ผู้หมู มีหมูผี ไหน Defense Zone อ๋อเนี่ยนะ ใครมันร้องอะไรวะ เฮ้ยปุ๊บ
A decent beginning. Let's call that your warm-up.
โหลด หลังไซเรน ไซเรนก็มาเลยครับ เสียงงูโห่นักหนาวะ อันนี้ห่อเจอตัวห่อมาละ ห่อ โอ้โอ้เจอโจทย์ ยิงติดเพื่อนตัวเองนะหมู หมูน้อยน่าสงสารจริงเลย200นะครับ200พี่อ้วน โอเค
Watch out, Zed's just close.
รู้สึกมีตัวโครกมาด้วย
Finally, a chance to cut loose. Enemies with us, but cloaked.
โอเค ไหน โอ้โอ้คอเตอร์ไม่เฟสพาวมา
Shit!
โอ้หลัง
Hostile back. Flash round!
You've nearly cleared this patch out.
มาดิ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  ไม่กลัวไม่
Nice work.
กลัว
We can reopen the trader pods.
แล้วอะไรกับ กูนักหนาแล้วเนี่ย โอ้โหจะตายจะตายจะตาย ใจเย็นพี่ใจเย็นขอโทษขอโทษ
It had stings!
เฮ้ยเฮ้ยมึงหายอ้วกกูเร็ว
Way more where that came from!
เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเออ
Get it off me!
เออใช่ get off me ครับผม เข้าใจบ่ เออดีมาก มึงอย่ากรีดรำคาญ อย่าเดินมากูรำคาญ
Blind as a bat here!
มานี่พี่อ้วน มึงตัวสุดท้ายแล้วกูเก็บไปเลยเนี่ยมาโหลดรอละ
Eyes!
มานี่
Eyes! Tear you!
Excellent. The area remains totally secure.
เก็บมึงไว้ตังเลยนะ
There's one flesh pound that will not be coming back, thanks to you.
หาไป เฟสพราวเยอะเลย
Kids today don't appreciate old school geekery.
2,000 2,000เล่นอะไรดีประมาณนั้นนะ ไอ้ตู้นี่ก็ตู้กดน้ำ
I suggest you purchase armor. Oh, mon Dieu.
ซื้อ น้ำหนักอยู่เท่าไหร่ครับ8
Final choices, people. Enemies on the scope.
อยู่7ใช่ไหม ต้องไอ้ที่นี่ครับผม ซื้อมาซื้อกระสุน เคลียร์มา ดูกันนะครับเราจะชนะหรือแพ้นะฮะรอดหรือร่วง อยู่ที่เว็บนี้แล้วนะ ฮะ
More Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
โอ้ยกูล่วงแน่นอน อาบัดดอนดาบทองก็ไม่ใช่ ครับเราออกจากตรงนี้ดีกว่า นะฮะรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรง รู้สึกเหมือนมึงจะมาทางนี้อย่างรุนแรง เอาไปแดกโอ้โหพี่อ้วนใจเย็นพี่อย่าวิ่งมาเดี๋ยวพี่เป็นเบาหวานแดก พี่เบาหวานแดกแน่ปิดเฮ้ยมึงดึงกูทำไมเนี่ย มึงดึงกูได้ยังไงดึงกูทำไมดึงกูทำไมใครให้ดึง โอ้ยเหี้ยโอ้เยอะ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 มาดิพี่อ้วนมาดิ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  มึงอ้วกมาได้ยังไงใส่หน้ากากอยู่ เอ้าเละเลยมึงนิ่งไปเลย รีโหลดนานแล้วเกิน ใจเย็นพี่ใจเย็นแต่พี่เบาหวานแดก เบาหวานแดกนะพี่นะ เบาหวานแดกใจเย็นพี่พี่อย่าเพิ่งเบาหวานแดกกลัวครับกลัวขอโทษ ขอโทษครับพี่อ้วน มาจุกกันหน่อยมา มาดิมาดิพี่อ้วนมาจุกกันหน่อยมา จุกกับกูเปล่าจุกกับกูเปล่าจุกกับกูเปล่า แป๊บนึงนะพี่อ้วนนะ reload ก่อนนะอ้วนนะ โป๊ะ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  โป๊ะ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  วิ่ง ชิบหาย ไหนลงมา ฮึบริว วิ่ง reload แปะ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  ฮึบปึ๊บ จะวิ่งมาทำไมวะเฮ้ย จะวิ่งมาทำไมจะวิ่งมาทำไม ฉีด โอ้ยจะล่วงละจะล่วงละ ใจเย็นพี่ใจเย็น เยอะจังวะฮัลโหล โมโอ้
I'm taking meds today.
เออเยอะไปหน่อย โอ้โห
I can't see.
โอ้โหเกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วง เฮ้ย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 ใจเย็นๆใจเย็นๆอีอ้วนใจเย็นๆ ไอ้ ดูเลือด ไอสัตว์ โอเคนะก็จบไปแล้วนะฮะ ก็ ซึมเลยกู เกือบชนะแล้วว่ามันเหลือติ่งหอยเลือดกูก็เหลือนิดเดียว นะฮะซึ่งจริงๆผมเล่นเป็นสาย support นะฮะ ดูสิ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ใครถึงดูจนจบถึงจุดนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ